สวัสดีครับ วันนี้นำมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นที่วัดเชตวัน เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องอะไรล่ะคะ
คือมีภิกษุรูปหนึ่ง ท่านกำลังผ่าฟืนอยู่แถวๆประตูเรือนไฟ แล้วก็ จู่ๆก็มีงูออกมาจากกองฟืนนะครับ
อ๋อค่ะ
กัดเข้าที่นิ้วเท้าแล้วท่านก็มรณภาพทันทีเลย เรื่องนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากในหมู่พระภิกษุนะครับ
อืมค่ะ เรื่องนี้จริงๆ มีที่มาที่ไปนะคะ อยู่ในอรรถกถาขันธปริตตชาดกนะคะ
อรรถกถาขันธปริตตชาดก
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องอธิบายบทสวดที่เชื่อว่าช่วยป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายต่างๆ พอพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบเรื่องนี้เข้า
ครับ
ท่านก็ตรัสว่า ถ้าหากภิกษุรูปนั้นนะคะได้เจริญเมตตาจิตแผ่ไปให้พญางูเต้าตระกูลทั้งสี่ งูก็อาจจะไม่กัดหรือไม่ทำอันตราย
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมาก การเจริญเมตตาแบบเฉพาะเจาะจงไปที่พญางูทั้ง 4 เลย
ใช่ค่ะ เจาะจงไปเลย
และพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติหรือชาดกเรื่องนี้เพื่อจะอธิบายหลักการให้ชัดขึ้น งั้นเราลองมาคุยเรื่องนี้กันดูไหมครับ เรื่องพลังของเมตตาที่ว่าเนี่ยมันคุ้มครองป้องกันภัยได้ยังไง
ได้เลยค่ะ คือต้องย้อนไปในอดีตนานมาแล้ว สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
ครับ
ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ท่านเกิดเป็นฤาษี มีฤาษีเป็นบริวารเยอะเลยค่ะ อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา
อ๋อ เป็นหมู่คณะใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าแถวนั้นน่ะ งูมันเยอะมาก งูหลายชนิดเลย แล้วก็ชอบมารบกวนมากัดทำร้ายพวกฤาษีจนล้มตายไปก็เยอะค่ะ
โห ฟังดูอันตรายนะครับ แล้วพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ท่านแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
ท่านก็เรียกประชุมเหล่าฤาษีเลยค่ะ แล้วก็สอนว่าวิธีที่จะปลอดภัยจากงูเนี่ย คือต้องเริ่มด้วยการเจริญเมตตาจิต
เมตตาจิต
แต่เป็นการเมตตาแบบเจาะจง คือพุ่งเป้าไปที่ตระกูลพญางูใหญ่ทั้งสี่เลย
อ๋อ ต้องระบุชื่อเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือวิรูปักขะ เอราปถะ ชัพยาปุตตะ แล้วก็กันหาโคตมกะ
โห มีชื่อเฉพาะเลย
นั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนสื่อสารไปที่ต้นทางเลย แล้วนอกจาก การส่งเมตตาแบบเจาะจงนี้ มีอย่างอื่นเสริมอีกไหมครับ
มีค่ะ ท่านสอนว่านอกจากจะเมตตาเจาะจงไปที่ตระกูลงูแล้วเนี่ย ก็ควรจะแผ่เมตตาให้มันกว้างออกไปอีก
กว้างออกไปนี่คือยังไงครับ
ก็คือให้ครอบคลุมสรรพสัตว์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่มีเท้าอย่างพวกไส้เดือน
อืม
สัตว์สองเท้าก็คน นกไก่อะไรแบบนี้ สัตว์สี่เท้าอย่างวัวควาย หรือแม้แต่สัตว์ที่มีเท้าเยอะๆ อย่างตะขาบแมงป่องกิ้งกือ
โอ้โห ครบเลย
ค่ะ คือแผ่ไปให้หมดเลยแบบไม่มีขีดจำกัดไม่แบ่งแยก
แล้วการแผ่เมตตาสองแบบนี้ ทั้งเจาะจงแล้วก็แบบกว้างๆมันช่วยเสริมกันยังไงครับ
คือการแผ่แบบเจาะจงเนี่ยมันเหมือนกับไปแก้ปัญหาที่ตัวต้นเหตุโดยตรงใช่ไหมคะ
ครับครับ
ส่วนการแผ่แบบกว้างๆเนี่ยมันเหมือนสร้างบรรยากาศโดยรวมที่ดี สร้างความปรารถนาดีไปทั่วๆทำให้จิตใจเรามันอ่อนโยน ไม่คิดร้าย ไม่ผูกเวรกับใคร
ลดโอกาสการปะทะกัน
ใช่ค่ะ ลดโอกาสการกระทบกระทั่ง แล้วท่านก็ยังสอนให้กล่าวคาถาด้วยนะคะ เป็นเหมือนการประกาศเจตนาออกไปเลย
คาถาว่ายังไงครับ
ก็ประมาณว่าขออย่าให้สัตว์ต่างๆ มาเบียดเบียนเราเลยนะ แล้วก็อธิษฐานให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากทุกภัยทั้งปวง
อ๋อ เป็นทั้งการขอแล้วก็การให้พรไปพร้อมๆกัน
ทำนองนั้นเลยค่ะ
แล้วผมเห็นว่ามีอีกประเด็นสำคัญ คือการเสริมกรอบป้องกันทางใจ ด้วยการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันนี้มันเชื่อมโยงกับการป้องกันสัตว์ร้ายได้ยังไงครับ
จุดนี้สำคัญมากๆค่ะ ท่านสอนให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งเป็นคุณที่แบบว่าหาประมาณไม่ได้ เป็นที่พึ่งสูงสุด เป็นคุณธรรมที่ไม่มีขีดจำกัดเลย
คุณที่ไม่มีประมาณ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันตรงข้ามกับพวกสัตว์ร้าย อย่างงูแมงป่อง ตะขาบ พวกนี้ท่านเรียกว่ามีประมาณ
ทำไมถึงมีประมาณครับ
เพราะว่าพวกเขายังมีกิเลส ยังมีความโกรธ ความกลัว ความอยากอะไรพวกนี้อยู่ มันเลยมีขีดจำกัดอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ค่ะ ทีนี้พอเราไประลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ซึ่งไม่มีประมาณเนี่ย มันเหมือนเรายกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้น ให้อยู่เหนืออำนาจของภัยร้ายเหล่านั้น เหมือนสร้างกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งจากข้างในจิตใจเราเองค่ะ
เป็นการสร้างความเข้มแข็งทางใจเพื่อสู้กับความกลัว แล้วก็มีการกล่าวคำประกาศย้ำเจตนาด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าเราได้ทำการรักษาตัวแล้ว ป้องกันตัวแล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่เลย เหมือนการตอกย้ำเจตนาของเรา แล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วย
แล้วผลเป็นยังไงครับ หลังจากที่เหล่าฤาษีปฏิบัติตาม
ผลก็คือพอคณะฤาษีทั้งหมดทำตามคำสอนอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ทั้งเจริญเมตตาทั้งสองแบบ แล้วก็หมั่นระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่เสมอ
ครับ
พวกงู พวกสัตว์ร้ายต่างๆ ก็ค่อยๆหายไปเลยค่ะ ไม่กล้าเข้ามาใกล้ในเขตอาสมอีก
โอ้โห ได้ผลจริง ๆ
ค่ะ เหล่าฤาษีก็อยู่กันอย่างสงบสุข ปฏิบัติธรรมได้โดยไม่ต้องหวาดกลัวอีก ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ชี้กลับไปที่เรื่องของภิกษุรูปนั้นนะคะ ว่านี่แหละคือสิ่งที่ท่านควรจะได้ทำก่อนเกิดเหตุร้าย
พอจะเห็นภาพแล้วครับ คือเรื่องนี้กำลังบอกเราว่าเมตตาจิตเนี่ย มันไม่ใช่แค่คุณธรรมสวยๆ ที่น่าชื่นชมเฉยๆ
ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือน พลังงานหรือพลังที่ฝึกฝนได้ แล้วก็นำมาใช้ได้จริงมีผลในการป้องกันภัยอันตราย โดยเฉพาะถ้ายิ่งมีฐานของใจที่มั่นคง คือการระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วย
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่น่าคิดโตก็คือ แก่นของเรื่องนี้จริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่อง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่มันอาจจะสะท้อนภูมิปัญญาของคนโบราณที่เข้าใจกลไกของจิตใจ ว่าการที่เราตั้งมั่นในเจตนาดี คือความเมตตาอย่างแรงกล้ามากๆ
อืมฮึ
ประกอบกับการมีศรัทธาความเชื่อมั่นที่หนักแน่น อย่างการระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนการรับรู้แล้วก็ปฏิกิริยาของเราที่มีต่อภัยคุกคามไปได้เลย เหมือนสร้างเกราะป้องกันทางใจขึ้นมาจริง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดตามเลยทำให้เราอาจจะต้องกลับมามองว่า ในโลกทุกวันนี้ที่มันมีความขัดแย้ง มีความกลัวอยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ย
ๆ ค่ะ
ไอ้พลังแห่งเจตนาดีหรือความคิดดีๆของเราเนี่ย มันจะสามารถส่งผลอะไรต่อสิ่งรอบตัวเราหรือต่อสังคมของเราได้บ้างไหมนะ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องนี้
ยินดีค่ะ